อะแฮมอะแฮม วันนี้มาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ วันนี้ วัน ศุกร์เนาะที่ยี่สิบแปดนะคะ อยู่ๆเราจะไลฟ์เราก็ไลฟ์นี่แหละ คือสาเหตุมันคือว่าวันนี้มุกก็ลงเวรคนเดียวเว้ย แล้วคราวนี้มันมีพัสดุมาเยอะมาก สี่กล่องนะคะ มีของเก่าด้วยแล้วมีของใหม่ด้วย คราวนี้ก็เลยว่าอ่ะเอางี้ละกันเรามาไลฟ์แล้วก็มาแกะเป็นรอบดึกเลยละกัน ใครที่ยังไม่นอนก็มาอยู่กับเรานะคะ ใครที่นอนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูย้อนหลังนะ ขอใช้ฟิลเตอร์วิงวิงนิดนึงเพราะว่าหน้าสดนะคะ เดี๋ยวจะนอนไม่หลับกัน โอเคนะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จหมาดๆเพิ่งเลิกงานเลย แล้วก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะคะ มันจะมีทั้งหมดสี่กล่อง สี่กล่อง หนึ่ง สอง นะคะ อันนี้จะมาจาก มาจากใครวะ one two three Garden นะคะ อันนี้มาจากน้องนัทนะคะ นัทกิ๊กนะคะ แพ็คคู่ แล้วก็กล่องนี้เป็นจากพี่โอ่งนะคะ พี่โอ่งส่งกระถางมาให้ ก็คือพี่โอ่งส่งมากึ่งแสดงความยินดี ในเพจเราที่มันกำลังจะโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เลยส่งตัวนี้มาให้ ใครมาแล้วนะ ใครมาแล้วทักบอกมุกได้นะคะ เพราะมุกจะเห็นแค่ วิงวิงขึ้นมาว่ามีคนมาดูเราอยู่หนึ่งคนนะคะ ใครอะกรเหรอ โอเค กล่องที่สองนะคะ เห็นคุณซอนไหม คุณซอน ซอนโลก ซอน คุณซอนก็มองจออยู่นะคะ อันนี้กล่องที่สองจากพี่โอ่งนะคะ กล่องที่สาม เดี๋ยวไลฟ์อันนี้เดี๋ยวมุกจะเซฟแล้วก็เอ่อเก็บไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ใน YouTube ให้ดูเป็นย้อนหลังเป็นไลฟ์รอบสองนะคะ อันนี้ อันนี้ของใครอ่ะ ของพี่ชองหรือเปล่าอ่ะ คุณชื่นกมลนะคะ ที่ส่งมา มุกไม่มั่นใจเดี๋ยวต้องเปิดดูข้างในก่อนนะคะ ว่าเป็นใครมุกจำไม่ได้เหมือนกัน ก้าอย่ามายุ่งแม่ ใครมาดูอยู่เนี่ย เราแอบเห็นมีคนหนึ่งคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร กล่องสุดท้ายนะคะ จากคุณภาวิดา ต้นนี้ถ้ามุกจำไม่ผิดจะเป็น Mexican Giant นะคะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่า ว่า ยังไง เริ่มจากกระถางพี่โอ่งก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไม้เราเอาไว้ที่หลังนะ โอเค เราเริ่มเห็นแล้วว่าใครมาหา มาหาเราบ้างนะคะ สวัสดีนะคะ คนที่ยังไม่นอนและคนที่มาอยู่กับเราตอนนี้นะ วันนี้ฟิลเตอร์จะวิงวิงนิดนึงเพราะว่าหน้าสดนะคะ เพิ่งอาบน้ำมาเสร็จใหม่ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวจะตกใจนอนไม่หลับกัน โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่กล่องแรกกล่องนี้ก่อนนะคะ ที่พี่โอ่งส่งมาให้ เป็นกระถาง ใคร ที่ยังไม่เคย ลองใช้กระถางของพี่โอ่งนะ เดี๋ยวมุกจะแนบลิงก์ไว้ให้ในในตอนที่ลงคลิปใน YouTube อีกทีหนึ่งนะคะ จะบอกว่ากระถางลูกโลกของพี่โอ่งที่เป็นสีแบบ Red Copper สวยมาก แล้วเป็นกระถางเนื้อเบาด้วยนะ เป็นกระถางที่มีรูพรุนเนื้อเบาระบายความร้อนได้ดีนะคะ อันนี้ช่วยขาย ช่วยขายเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วมันดีจริงๆนะคะ วันนี้มุกแกะไม้นะ ใครที่เพิ่งเข้ามามุกจะมีไม้มาสามกล่องนะคะ จะมีร้านเอ่อ one two three ของน้องนัท จะมีของคุณภาวิดา แล้วก็อีกอันนึงมุกไม่มั่นใจว่าเป็นจากพี่ชองหรือเปล่า ของพี่ชองยังไม่ได้โอนเงินเลย ลืม เดี๋ยวมุกโอนให้นะคะ พี่ชองขอโทษ เกาขอโทษ วันนี้ยุ่งมากๆ เพราะวันนี้ลงเวรคนเดียวนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นกระถางที่พี่โอ่งส่งมาให้เรานะ มาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นอะไรนะคะ ใครยังไม่เคย เอฟ ของพี่โอ่งเดี๋ยวมุกทิ้งลิงก์ไว้ตอนที่มุกส่งคลิปมารอบหลังนะคะ ลืมเอากรรไกรเข้ามา แต่ขี้เกียจลุกละ ตัวนี้เป็นกระถาง ดูแมวไปก่อนนะคะ ในระหว่างที่แกะ ตัวข้างหลัง ขาวๆ หน้าสองสีตัวนั้นชื่อซอนน่านะคะ คุณซอน นี่ อุ้ยน่ารัก จะเป็นกระถางปั้นนะคะ จะเป็น handmade หมดเลยนะคะ ของพี่โอ เห็นไหม เห็นความ เห็นความเนื้อที่มันเป็นรูๆพวกนี้ไหมคะ เห็นไหม พวกเนี้ยมันจะค่อนข้างระบายความชื้นแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ อันเนี้ยคือข้อดีของกระถางร้านพี่โอ่งที่มุกชอบมากๆ แล้วก็มันจะมีอีกหลายแบบที่เป็น homemade เขาเรียกว่าอะไร handmade ไหมอ่า เป็นแบบกระถาง handmade แล้วแบบมันจะค่อนข้าง unique อะคือมันจะมีเอกลักษณ์ส่วนตัวนะ เดี๋ยวยังไงมุกทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึกๆนิดนึง มุกเพิ่งเลิกงานนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลย แล้วก็เดี๋ยวมาแกะไม้กัน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ว่างเหมือนเดิม เพราะพรุ่งนี้ก็ลงเวรคนเดียว ก็เลยแกะกันดึกหน่อย มาทักทายกันตอนดึกๆหน่อย ผ่านไปแล้วหนึ่งกล่องนะคะ ขอบคุณค่ะพี่โอ่ง น่ารักมาก ต่อไปเอาใครก่อนดี กล่อง กล่องที่มาแรกสุดเลยนะคะ อันนี้สารภาพว่าไม้มา หลายวันมากๆแล้ว แล้วก็มุกลืม ลืมไว้ใต้โต๊ะทำงาน เป็นกล่องนี้นะคะ รู้สึกจะมีต้นเดียว แต่ว่าเป็นต้นใหญ่น่าจะเป็น Mexican Giant ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน เออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะจะได้มานั่งคุยกันบ้าง เพราะว่าถ่ายคลิปคนเดียวก็จะแอบเหงาๆนิดนึงนั่งบ่นไปคนเดียว ใครมีอะไรสงสัยอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามุกหันไปเห็นข้อความขึ้นเดี๋ยวยังไงมุกจะตอบให้เลย ก็ถือซะว่าเป็นช่วงแลกเปลี่ยน ความรู้กันด้วย ใครที่แบบมีความรู้ใหม่ๆอะไรที่มุกพูดแล้วคิดว่าเอ๊ะมันไม่ใช่หรือเปล่านะ ก็มาแชร์กันได้นะคะ ไม่มีอะไรถูกผิดอยู่ที่สไตล์คนเลี้ยงมากกว่า เราบอกแล้วว่าใครอ่อนแอก็ออกจากบ้านเราไปเลย สวัสดีค่ะ หญิง <laughs> หญิงมาขายต้นไม้มาขายดินกับเราเปล่า คิดถึงเราละเซ่ น้องแมวข้างหลัง แมวข้างหลังคือซอนน่านะคะ มีอีกสองสามตัววอลแวร์อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวจะให้ดู คุณครู อ้าว คุณครูอยู่ไหน อ้าว ครูก้าหายไปแล้ว ครูก้าวิ่งหนีนะคะ ต่อ ต่อเรื่องของเราเดี๋ยวครูก้าก็มาค่ะ เดี๋ยวครูก้าก็จะมาวอลแวร์ตรงบริเวณที่มีกล่อง ที่มีนู่นนั่นนี่ เดี๋ยวมุกก็เอามาวางล่อครูก้าให้ นี่ นี่พี่ก้ามาตรงนี้ นี่ เห็นไหม เราบอกแล้วว่า ขอแค่เราเอาอะไรมาวางไว้นะคะ แมวมันจะสนใจตลอดเวลา คนนี้คือครูก้านะคะ พี่ก้าออกกล้องหน่อยลูก นี่ นี่ <laughs> เช็คชื่อพี่แนทสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามา ร่วมแกะไม้กัน อ่ะ อันนี้แกะไปแล้วอันหนึ่งนะคะ กระถางพี่โอ่ง ต่อไปเป็นไม้ร้านนี้มุกไม่เคยยังไม่เคยซื้อกับพี่เขานะคะ เป็นครั้งแรกที่ซื้อแล้วก็ เอ่อ พี่เขาส่งมาเร็วมาก แต่ว่าเราเพิ่ง หู หู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกก่อน ครูก้าอย่าเล่นของแม่นะลูก โอ้ my god จะบอกว่า ใหญ่มาก ใหญ่มาก อันนี้น้องแอบยืดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามุกได้ไม้มาประมาณหลายวันแล้วแหละ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่มุกยังไม่ว่างแกะ เดี๋ยว เดี๋ยวเทียบกับหน้าให้ดูนะคะ ใหญ่มาก อ่ะ หน้ามุกนะ อ่ะ นะ เดี๋ยว ดู ดูความใหญ่ ใหญ่ปะ Mexican Giant นะคะ ใหญ่มาก เข้าใจเข้าใจอารมณ์มินแล้วเวลาที่แบบมินมันชอบเอาไม้เทียบกับหน้าเพราะแบบอยู่บนมืออะบางทีมันไม่รู้เนี่ยอย่างมุกบอกว่าอยู่บนมืออย่างเงี้ย มันก็ดูไม่ค่อยออกเนาะว่ามันใหญ่แค่ไหนนึกออกปะคะเนี่ย แต่พอดู สวยมากพอเอามาเทียบกับหน้า ดู โอ้ ใช่พี่แนทนวลสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวมุกดูก่อนมุกดูชื่อเฟซพี่เขาแป๊บหนึ่งเพราะว่ามุกก็เคยซื้อกับพี่เขาแค่ครั้งครั้งเดียวครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ Facebook ที่มุกได้มาชื่อว่าพี่เออเดี๋ยวเลื่อนแป๊บหนึ่ง เอาไหนนะ พี่ภาวิดา จันทบุรมหรือเปล่าคะมุกอ่านผิดไหม จันทบุรมนะคะเดี๋ยวมุกจะแนบอ๋อลิงก์ไว้ให้ตอนที่มุกลง ลงคลิปนะคะหรือใครที่ใจร้อนอยากอยากเข้าไปดูก่อนพี่เขาจะมีไม้ขายอยู่อีกหลายตัวอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะเอาจริง นี่ชื่อพี่คนนี้นะคะ เคยเห็นไหม พี่เขาจะโพสต์ขายอยู่นะ ต้นเนี้ยมุกได้มาในราคาเดี๋ยวมุกจะให้ดูราคาอันนี้ดูเฟซพี่เขาก่อนจะกลับหน้ากลับหลังนิดนึงภาวิดานะคะ เผื่อมีใครเห็นเฟซพี่เขา เดี๋ยวมุกดูให้ว่ามุกได้มาในราคาเท่าไหร่ ต้นนี้อ๋อ My God ให้ทายว่าเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกให้ให้พิมพ์มาลองทายกันมาดูว่าต้นเนี้ยเท่าไหร่ พิมพ์มาพิมพ์มา เดี๋ยวจะเฉลย อ่ะให้ดูก่อน ให้ดูก่อนให้ดูขนาดก่อน เดาซิเดาซิ ให้ดูใกล้ๆ พี่แนทบอกสองร้อยเก้าสิบค่ะ พี่แนทบอกสองร้อยเก้าสิบมีใครให้มากกว่าพี่แนทอีกไหม Mexican Giant เลยนะ สามร้อยห้าสิบหญิงบอกสามร้อยห้าสิบอันนี้เราไม่ได้ประมูลนะคะเราให้เดาราคาแอบมีคนบอกสามร้อยเก้าสิบนะ สามร้อยเก้าสิบ Mexican Giant นะคะมีใครเคยมีใครเคยเช็คราคา Mexican Giant ไหม ในในแบบในในแบบเอ่อพวกเว็บ pre อะค่ะ ของของบางเพจที่รับ pre อะมีใครเคยเช็คราคา Mexican Giant ไหมมุกเคยไปเช็คในเว็บของเกาหลีเลยที่แบบจากสวนเกาหลีเลยมันจะต้นละประมาณ แปดร้อยกว่าบาทแต่ว่ามันใหญ่นะมันจะใหญ่มาก อันเนี้ยถ้าให้ดูขนาดคิดว่าน่าจะเกินหกนิ้วนะคะเทียบกับหน้ามุกไกลๆนะคะหกนิ้วเฉลยนะคะต้นเนี้ยมุกได้มาในราคา สองร้อยหกสิบเว้ย สองร้อยหกสิบบาท ค่าส่งเจ็ดสิบรวมแล้ว สามร้อยสามสิบบาท รวมส่ง สามร้อยสามสิบบาท รวมส่ง โอ้ my god คือเปิดมาตกใจตอนแรกงงว่าทำไมมันมากล่องใหญ่ ก็นึกว่าแบบพี่เขาคงห่อมา อารมณ์เป็นลูกประคำเหมือนพี่ตุ๋ยหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย เปิดมาปุ๊บแบบ โอ้ my god ถึงกับต้องเนี่ยแหละ ต้องกลับมาย้อนดูว่าซื้อมาเท่าไหร่วะ ราคาดีค่ะ ราคาดีมากๆ โอ เอ็ม จี โอ้ my god มาก เดี๋ยวยังไง ชื่อร้านว่าพี่อ๋อจะเป็นชื่อ Facebook ส่วนตัวนะคะ ใครสนใจลองทักไปถามดู แต่คิดว่า Mexican Giant น่าจะหมดแล้ว แต่มุกเห็นแวบๆว่าพี่เขามาขายอะไรอีกตัวหนึ่งอยู่ ชื่อภาวิดาค่ะ สะกดนะ เดี๋ยวมุกสะกดให้ P P นะคะ P Police P A V I D A นะคะ ภาวิดานะคะ นามสกุล J นะคะ J A N T A B U R O M ทันไหม ภาวิดาจันทบุรมนะคะ P A V I D A เว้นวรรคหนึ่งครั้ง J A N T A B U R O M นะคะ อันนี้เผื่อใครสนใจจะ follow หรือว่าจะค้นหาดูมุกจำไม่ได้ว่าพี่เขาขายในกลุ่มไหน เราเปิดเจอด้วยความบังเอิญ แล้วก็มันเหลืออยู่ต้นหนึ่งพอดีนะคะ เราก็เลย เอฟ มา โอ้ my god my god มาก ต้นนี้กรี๊ดมากนะคะ สองร้อยหกสิบบาท ถูกมาก ไปแล้วหนึ่งนะ กล่องเดียวก็กรี๊ดแล้ว อุ้ย ชอบอะชอบแกะไม้อย่างนี้มากกว่า เดี๋ยวทีหลังจะเก็บเอาไว้มาแกะบนบ้าน ไม่เหงา มีคนมาอยู่ด้วย ต้นต่อไปนะคะ ต้นที่มา เอากล่องนี้ก่อนแล้วกันนะคะ จากคุณ จากคุณ ชื่นกมลนะคะ ไม่มั่นใจว่าเป็นของร้านไหน เปิดแป๊บ จดกันทันอยู่ใช่ไหมคะ ใครจดไม่ทันเดี๋ยวรอมุกอัพคลิปพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวมุกแนบตัว เอ่อ Facebook ของพี่เขาไว้ให้นะคะ กรี๊ดมากอะ่ะ โหแล้วสภาพดีมากนี่มุกทิ้งไว้ในกล่องตั้งห้าวัน อันนี้น่าจะเป็นไม้เล็กนะคะ ถ้ามุกจำไม่ผิดอาจจะเป็นไม้พี่ช้องหรือไม้ใครสักคนหนึ่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เอฟ เพราะว่าชั้นล้น แล้วก็ไม่มีเวลาด้วย เป็นพิงค์เมทัลหรือเปล่านะ เอ้ย พี่ต้านะคะ ตัวนี้ชื่ออาต้านะคะ เป็นลูกของคุณคูก้านะคะ สวยมากเลยอ่ะ กรี๊ดไม่ไหว นอนดึกกันนะเนี่ยเราอ่ะ นี่ปกติเวลาสามทุ่มนี่คือเวลานอนมุกแล้วนะ แต่วันนี้ต้องแกะไม้เพราะพรุ่งนี้ไม่ว่าง อยากแกะอยาก unbox แต่ช่วงนี้ไม่มีเงิน F เลยอะ เดือนนี้ยากจนมาก อันนี้เป็น อ๋อเป็นต้นเล็กค่ะต้นนี้เป็น blue blue อะไรนะเดี๋ยวดูก่อน ต้นนี้จะจากร้านของพี่ช้องนางนะคะมุกยังไม่ได้จ่ายตังเลยอะมุกจะโอนให้พี่ช้องวันนี้แล้วมุกก็ลืมนะคะ แล้วพี่ช้องส่งมาให้ก่อนเป็น Pink Menthol นะคะ Pink Menthol ฟอร์มเล็กๆแต่ว่าไม้พี่ช้องส่วนมากที่มาก็คือ ฟอร์มมันอาจจะเป็นไม้ยืดนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นไม้นำเข้าแต่มัน train ง่ายมากเลยจำล็อตก่อนที่มุกเอาตัวตัวอะไรนะของพี่ช้องไลลาจำได้ไหมที่มุกเอาไลลามา train นะคะพรุ่งนี้วันเสาร์นอนดึกได้พรุ่งนี้หนูทำงาน ก็ตัวนี้เป็น Pink Menthol นะคะเดี๋ยวต้องลองดูว่า train ไปแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ว่าครั้งก่อนที่เอาไม้พี่ช้องมา train ง่ายมากเลยนะคะเพราะไม้มันมาแข็งแรง มาสองต้น ราคาน่ารักมาก ร้อยกว่าบาท ไม่บอกว่าร้อยเท่าไหร่ใครอยากได้ไปถามพี่ช้องนะคะ ดูใน Facebook พี่ช้องก็ได้ค่ะช้องนาง C H O N G N A N G นะคะ พี่ช้องนางเดี๋ยวมุกแนบลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมใครจะตามนะคะ จริงๆเราซื้อไม้หลายร้านมากเลยนะแต่ว่ามุกก็จะมีร้านประจำแหละอย่างถ้าเป็นไม้ นำเข้าไม้เกาหลีไม้พรีมุกก็จะมีตอนเนี้ยที่ซื้ออยู่จะมีร้าน มิ้นนะคะ The Pastel Garden จะมีร้าน พี่อ้อ Cactus Little Pot นะคะแล้วก็มีร้านน้องเบสคิดดีร้านคุณตูนโซสวีทตอนนี้จะมีอยู่สี่ร้านที่เป็นแบบไม้ pre-order เนาะแต่ว่าถ้าเป็นไม้ไทยที่พักปรับสภาพแล้วก็คือจะมีหลักๆเลยที่แบบถ้าตามมุกอยู่จะมีร้านพี่ตุ๋ยร้านพี่ตุ๋ยจะเป็นไม้นำเข้าแหละแต่ว่าพี่ตุ๋ยเลี้ยงปรับสภาพในไทยแล้วมันก็จะเป็นไม้มีรากแล้วส่วนมากจะแข็งแรงนะคะเอ่อนอกจากร้านพี่ตุ๋ย ก็มีร้าน ริมปิงนะคะร้านของพี่ลำดวนนะคะ ร้านพี่ลำดวนก็ราคาน่ารักมุกได้แบ็คพรินซ์มาสวยมากนะคะแล้วก็จะมีร้าน ถ้าเป็นร้านไม้ไทยเมื่อก่อนมุก F ร้านพี่ลุงด้วยแต่ว่าช่วงหลังพี่ลุงจะเปลี่ยนเป็นแบบไลฟ์แล้วมุกจะเป็นคนที่ F แบบไลฟ์ไม่ทัน เราก็เลยจะไม่ค่อยได้ F ร้านพี่ลุงช่วงนี้แต่ว่าไม้ที่บ้านตอนนี้เป็นไม้พี่ลุงเยอะมาก นี่ Pink Menthol ใช่ไหมคะ Pink Menthol ไหมนะ Pink Menthol นะคะอีกต้นหนึ่ง สองต้นน่ารักน่ารักดอกลำดวนทัดหู แบลไม่ไหว นะคะน่ารักมากเลยอะ ไม่รู้ว่า train แล้วจะออกเป็นสีอะไรนะคะแต่ตอนนี้น้องเขาเป็นสีออกขาวๆนะคะ Pink Menthol นะคะ ไปแล้วสามกล่องเนาะเป็นกระถางหนึ่งกล่องเป็น ต้นไม้สองกล่องนะคะ แล้วก็เป็นแมววุ่นวาย อยู่เต็มไปหมดในห้องนะคะ กล่องสุดท้ายของคืนนี้นะคะ จาก one two three Garden น้องนัททักมาอย่างไวบอกว่าพี่มุก ไม้เป็นไงบ้างเพราะเห็นสภาพกล่องแล้วแบบไม่รู้ว่าไม้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูว่า แฟลตบ้านเราจะทรมานไม้ขนาดไหนนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไรนะ ของร้านน้องนัทน่าจะเป็นเราอ้ายร้านน้องนัทก็จ่ายเงินหรือยังวะนัทสรุปยอดให้พี่ยังอะ เอาจริงใครทักมาทวงเงินซ้ำก็จำไม่ได้นะเนี่ย อ๋อ แง่แง่ สองต้นอะ เราเอฟอะไรไปนะเราอ้าย maybe นะคะอาจจะเป็นเราอ้ายนะคะ แต่ช่วงนี้โควิดหนักจริงๆนะคะ โอ้ข้ามจังหวัดไม่ได้เดือนกว่า เหนื่อยแทนเลยค่ะ มุกก็โดนกักอยู่ในชลบุรีช่วงหนึ่งนะคะเขาไม่ให้ออกจากชลบุรีนะคะ ตอนนี้ชลบุรีลดลงแล้วก็ไป วอลแวร์ที่อื่นกันแทน แต่ตอนนี้มีคนมาวอลแวร์แล้ว เด็ก เด็กวอลแวร์ไม่ไหวอะลูก อีแมววอลแวร์นะคะ เราใช้ชีวิตกับแมวเจ็ดตัว อาเลนอย่าเล่นของยายลูก คิดว่าน่าจะเป็นเราอ้ายนะคะ ใช่เหรอ อะไรอ่ะทำไมสวยอ่ะเหมือน snow bunny แต่ว่า แต่ข้างในมันเป็นสีชมพูนะคะ ใครอ่ะ Who is this? Who is this? น้องนัทอันนี้คือใครคะ Who is this? อ่ะให้ดูเห็นไหม ดอกไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้ ใครอ่ะ แต่ถ้าให้ดูสีมุกเดาว่า snow เอ๊ะถ้าให้ดูทรงมุกเดาว่า snow bunny แต่ปกติตัว snow bunny ข้างในมันจะไม่เป็นสีชมพูแต่อันนี้ข้างในมันชมพูนะคะ เดี๋ยวต้องไปกระซิบถามน้องนัทก่อนเพราะว่าตัวเองก็จำไม่ได้ว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ เราจับสิ่งมีชีวิตได้หนึ่งตัว ซี อี โอ มาค่ะ ซี อี โอ มาเล่นค่ะ ไม่ยอมให้อุ้มด้วย ขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อย ขออุ้มอารมณ์เสียแล้วค่ะเดี๋ยวขอปล่อยก่อนเขาอารมณ์ไม่ดีละ ขน น่ารักอ่ะ พี่แนทมันน่ารักจริงๆ มันออกสีชมพูอ่ะ ปกติหนูจะไม่เห็น Snow Bunny ที่ข้างในมันสีชมพูเลยไม่มั่นใจ น้องนัทดูไลฟ์อยู่ไหมคะ ถ้าน้องนัทดูอยู่น้องนัทพิมพ์บอกพี่ทีว่ามันคือใคร ถ้าน้องนัทไม่ได้ดูฝาก ฝากไอ้นี่พี่นิดนึง ฟิลเตอร์มันหลอนด้วย เราจะไม่ใช้ฟิลเตอร์วิงวิงอันนี้แล้วนะคะ มันหลอนมากเลย ทีหลังเราจะเอาหน้าสดมาให้ทุกคนดูก่อนนอนนะคะ เราจะหลอนไปด้วยกัน อันนี้คือนิสัย อันนี้มุกมีนิสัยอย่างหนึ่งซ้อนเดี๋ยวมันหล่น อันนี้มุกมีนิสัยอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราแกะไม้ถ้าเราเห็นใบแห้งๆอ่ะ เราจะต้องเอาออก อืม พยายามทำให้ติดเป็นนิสัยนะคะ เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม เห็นปะ ดำๆตรงเนี้ยค่ะ เอาออกได้ก็เอาออกนะ คนนอนดึกเยอะจังเลย มีความสุขอ่ะ มีเพื่อนอยู่ด้วย ปกติแกะไม้เงาเงา สุดท้าย อีกรอบนะคะ อีกต้นไม่ใช่อีกรอบ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดห้องอีกรอบนะคะ เพราะนอกจากเราแกะไม้แล้วแมวยังช่วยเราแกะด้วย สุดท้ายนะคะของคืนนี้ เราอ้ายแหละ ถามนะคะ เป็นภูมิแพ้ค่ะ ไม่ได้เป็นโควิดนะ ให้ดู ให้ดูสีก่อน ให้ดูสีข้างหลังก่อน แล้วให้ดูข้างหน้า สวยไหม สวยเนาะ ของร้านน้องนัทนะคะ อันนี้จากร้านน้องนัท one two three นะคะ one two three Garden นะคะ ใคร ใครยังไม่ได้ตามเพจน้องนัทมุกฝากตามด้วยนะคะ ร้านน้องนัทชื่อเพจว่า one two three Garden จะมีทั้งที่เป็น Facebook แล้วก็จะมีทั้งที่เป็นเพจนะ ร้านน้องนัทส่วนมากจะเป็นไม้นำเข้า แล้วก็จะมีไม้แรอยู่ตัวหนึ่งที่มุกเคยลงไปก็คือตัว เอ่อ ชื่ออะไรนะ ลีโนไฟลัมกาตาตัมนะคะ จำได้ไหม เดี๋ยวมุกเอารูปให้ดู ลีโนไฟลัมของมุก ลีโนไฟลัมกาตาตัม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เดี๋ยวจะพยายาม ไล่ดูให้ก่อน เผื่อว่ามีใครสนใจตัวไหนเป็นพิเศษก็จะได้แบบ ตามไปดูได้ ลีโนไฟลัมกาตาตัมคือตัวนี้ จำได้ไหม จำตัวนี้ได้ไหมคะ ตัวเนี้ย อันเนี้ยคือลีโนไฟลัมกาตาตัม เดี๋ยวเบาเสียงเขานิดนึง อันเนี้ย ใครที่ตามหาตัวนี้อยู่นะคะ น้องนัทน่าจะมีชำอยู่ไปตามได้เลยอยู่ที่ one two three Garden นะจ๊ะ โอเคนะ ปิดก่อน สรุปวันนี้สิ่งที่มุกได้มาจากสี่กล่องนะคะ อันแรกเลยก็คือ กระถางที่พี่โอ่งส่งมาให้นะคะ อันนี้ขอบคุณพี่โอ่งด้วยนะคะ อันแรก อันที่สองก็คือ โอ เอ็ม จี ของเรานะคะ Mexican Giant นี่ ใหญ่เท่าหน้าเลย ดู ดู ให้ดูชัดๆว่ามันใหญ่จริงๆ แล้วนวลมาเต็มด้วยนะ สวยมาก เอามาแนบหน้าจนนวลหลุดติดหน้าแล้วนะคะ นี่นะคะ ชอบอ่ะ อ่ะ ดู อันนี้คือเมื่อเขาอยู่ในกระถางนะคะ เห็นไหม ทำให้ดู ลงทุนมาก นี่อยู่ในกระถาง example แล้วก็อันต่อไปเป็นอ๋อ pink menthol ใช่ไหม pink menthol ใช่ไหม pink menthol ใช่ปะ ใช่ไหม จำไม่ได้ เดี๋ยวดูอีกเถอะดูอีกที เราไม่อยากให้ข้อมูลผิดๆ เป็น pink menthol นะคะ จากร้านพี่ช้องนางนะคะ สองต้น เดี๋ยวจะเอาไปทำฟอร์มนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้าย จากร้าน one two three Garden จะมีต้นนี้ ซึ่งมุกคิดว่าน่าจะเป็นตัว Snow Bunny นะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ อ้าวหาย อ๋อ อีกตัวหนึ่งก็คือคนนี้เราอ้ายนะคะ น่ารักมาก เราอ้ายน่ารักมากเลย อวบมากนะคะ มาฟอร์มแบบสวยมาก ตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ฟอร์มเราอ้ายอวบๆ สามารถแบบเอาไปเลี้ยงแบบอดน้ำต่อได้เลยอะ่ะ อืม สวยมากแล้วแบบมันเป็นเราอ้ายติดชมพูด้วยด้วยฟิลเตอร์ที่มุกใส่ไปเพื่อลดความหน้าศพของตัวเอง มันก็เลยอาจจะมองแบบตัวสีมันไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่า มันจะออกชมพูเลยนะ ชมพูทั้งทั้งดอกเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ใครที่ ใครที่ไปได้เราอ้ายชมพูมาแล้วเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วมันเปลี่ยนสี เปลี่ยนไปเป็นสีฟ้าหรือเป็นสีเขียวนวลขาวนวลฟ้านวลเขียว ไม่ต้องแปลกใจนะคะ การที่มันจะขึ้นสีแต่ละสีอ่ะ มันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร ปัจจัยของ ของอื่นๆด้วย เช่นอากาศนะคะ สองก็คือน้ำ อุณหภูมิเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ความชื้นก็มีผล เพราะฉะนั้นถ้าตอนรับมามันชมพูเลี้ยงๆไปแล้วมันเขียวก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ส่วนมากถ้าเลี้ยงบ้านเราชมพูยากมากนะคะ โอเคนะ จบสำหรับวันนี้ก็ถ้ามีมาอีกเดี๋ยวจะพยายามมาพูดคุยกันแบบนี้ แล้วก็มาแกะให้ดูกันแบบนี้ว่าแกะจริงๆนะ แกะจริงเจ็บจริงเงินตัวเองจริงๆ มีบางกล่องที่ยังไม่ได้จ่ายเช่นร้านน้องนัดร้านพี่ช้องนะคะ เดี๋ยวจะรีบเคลียร์ยอดให้ขอโทษค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย จุบุจุบุฝันดีนะคะ ซอนบ๊ายบายหน่อยลูก อันนี้คือซอนที่บ๊ายบายแล้วนะคะบ๊ายบายอยู่ในใจบ๊ายบายทิปบ๊ายบาย